สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้นะคะเป็นคลิปดวงความรักของชาวราศีตุลในช่วงเดือนมีนาคม 2565 นะคะ ชาวราศีตุลคือผู้ที่เกิดวันที่ 23 กันยายนถึง 22 ตุลาคม ก็ ดวงนี้ค่ะเป็นดวงโดยทั่วไป มันอาจจะไม่ตรงกับทุกคน แล้วก็สถานการณ์ของไพ่ฝั่งของไพ่สามารถสลับกันได้นะคะ เพราะฉะนั้นก็ ใจเย็นกันนะจ๊ะ โอเค มาดูกันค่ะว่า ชาวราศีตุลช่วงที่ผ่านมาคุณเป็นอย่างไรบ้างนะคะ มาดูกัน Nine of Pentacles ค่ะอัศวินถือเหรียญ Four of Swords 4ดาบ Three of Pentacles 3เหรียญ Ace of Cups ค่ะ 1ถ้วย Page of Swords เด็กถือดาบ สำหรับนะคะ ชาวราศีตุลในสว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ยตัวคุณอาจจะแบบว่า ไม่ได้ทำอะไรมากมายนะ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์มันดูนิ่งๆ มัน แต่ว่าคุณกำลังดูลาดเลาอ่ะ หรือแบบกำลัง ตามติด หรือกำลังคอยดูใครสักคนหนึ่งอยู่ แต่ว่า มันเป็นอารมณ์ที่ยังไม่ได้มีการ take action อะไรใดๆทั้งสิ้น ได้แต่เฝ้ามอง ได้แต่เฝ้าดูว่าแบบว่าเขาคนนั้นจะเป็นอย่างไร หรือแบบว่า จะ ดูจังหวะในการที่จะเข้าหาหรือพูดคุยกับคนคนนั้นอยู่ แต่ว่าการที่คุณนิ่งเนี่ยมันเป็นการนิ่งที่แบบว่า คุณคิดที่จะทำอะไรบางอย่างนะคะ บางทีอาจจะมีในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ที่มัน รอในการที่อยากจะ เริ่มต้นใหม่ไหม หรือแบบอยากมอบความรักอะไรให้ใคร แต่ว่า คุณยังดูกล้าๆกลัวๆ คุณยังดูแบบว่าขอดูอีกฝั่งหนึ่งก่อนว่า เขาจะยังไงกับคุณ คือ <laughs> เขาเรียกอะไร สิ่งที่เขาแสดงออกกับคุณเนี่ย เขาพร้อมไหมที่อยากจะให้คุณติดต่อไป พูดคุยกับเขา แล้วก็หยิบยื่นความรักให้กับเขา ดูกล้าๆกลัวๆนะ แล้วก็ดูคิดเยอะด้วย ชาวราศีตุล มันเกิดอะไรขึ้นเหรอคะ คุณไม่กล้าอะไรอ่ะ คุณเป็นอะไร กลัวเขาไม่รักเหรอหรือยังไง กลัวเขาไม่รับถ้วยจากคุณหรือเปล่า ดูสิ คนที่ชาวราศีตุลนึกถึงในช่วงที่ผ่านมาเขาเป็นอย่างไรบ้าง Five of Wands 5ไม้เท้าค่ะ โอ้ Five of Swords 5ดาบ โอ้ The Death Seven of Wands 7ไม้เท้า แล้วก็ The Sun ไม่น่าจะใช่เรื่องปกติ ไม่น่าล่ะ ถึงได้ยืนแช่แข็งเป็นหินงอกหินย้อยอย่างเงี้ยราศีตุลคุณไปทำอะไรเขาคะ คือให้สาวว่านะ ที่ผ่านมามันมีเรื่องของการแบบ นิ่งๆอ่ะ แบบอาจจะจบความสัมพันธ์อะไรกันไป แต่แบบชาวราศีตุลเนี่ยกำลังดูลาดเลาหรือว่า กำลังดูอีกฝั่งหนึ่งอยู่ว่า เขาจะยังไงกับคุณดีอ่ะ มีเรื่องอะไรที่มันไม่โอเคใช่ไหม เหมือนแบบ อาจจะมีความขัดแย้งกัน ความคิดเห็นไม่ตรงกัน แล้วมันมีการเดินออกมาจากความสัมพันธ์ แล้วก็ดูแล้วเนี่ยจบกันในแบบที่ ไอ้สาวว่ามันไม่ได้คุยแล้วแบบไม่โอเคแล้วมันมีการบล็อกการติดต่อสื่อสารอะไรกันไปเลยอะ อ๋อ ดู feeling นั้นเนี่ยบางทีคนคนนี้นะ เขาเป็นคนที่ ค่อนข้างที่จะโดดเด่นหรือว่าไอ้สาวว่านะ ตัวเขาเองเป็นคนที่รู้คุณค่าของตัวเองด้วยแล้วก็ เขาคงไม่ทนกับอะไรที่มัน วุ่นวายกับชีวิตหรืออะไรอย่างเงี้ย คือบางทีเขารู้สึกว่า เขาสามารถไปเริ่มต้นอะไรใหม่ๆได้เลยโดยที่แบบ เลือกที่จะบล็อกแล้วก็จบกับคุณได้อย่างง่ายดายอ่ะ มันเหมือนเป็นคนที่แบบว่า เขาไม่จำเป็นต้องทน เพื่อให้ ใครมาทำร้ายจิตใจเขาอะไรแบบนี้นะคะ ดูปิดกั้นมาก ดูปฏิเสธดูสู้อะค่ะ แล้วแบบไม่ไหวแล้วไม่คุยแล้วแล้วก็จบไปเลยอะไรอย่างเงี้ย คนที่คุณนึกถึงอะ ไม่เข้าใจกันอย่างแรง เฮ้ย เตือนแล้วนะ ขอดูหน่อยค่ะคนสถานการณ์ความรักของชาวราศีตุลนะคะในช่วงของเดือนมีนาคม 65 ค่ะเป็นอย่างไร The Moon ค่ะ Seven of Swords ค่ะ7ดาบ The High Priestess Queen of Pentacles ค่ะราชินีถือเหรียญ The World ตุลคะให้สาวว่าตัวคุณเนี่ย ความรู้สึก ความคิดอะไรต่างๆไอ้สาวว่าคุณเองค่อนข้างที่จะแบบว่า คิดถึงอะ บางทีอะมันต้องเกิดเรื่องอะไรบางอย่างที่มันไม่โอเคแล้วมันไม่ได้มีความเข้าใจกันแล้วแบบมันจบกันจริงๆแต่เมื่อมันจบกันแล้วเนี่ยมันไม่ได้มีการพูดคุยกันในสัตว์เชื่อว่าตัวคุณเองอะอยากที่จะมีการกลับไปพูดคุยกับเขากับคนคนนี้อยู่จริงๆอะแล้วดูแล้วคุณยังรักเขาแล้วคนคนนั้นเป็นคนที่คุณรู้สึกว่าเขาเป็นคนที่มีค่าสำหรับคุณมากๆมันมีความอะไรไม่เข้าใจกันปะแบบพูดไม่รู้เรื่องเหรอหรือไง พูดไอ้นั่นแล้วก็ทำไอ้นี่ยิ่งพอรักมากแล้วแม่งก็รู้สึกเกลียดบางทีการกระทำมึงไม่โอเคบางเรื่องอะไรอย่างงี้ปะคือแบบแต่แม่งก็แบบไอ้แต่ว่าก็ดูรักกันอะ ก็เป็นคนที่มีคุณค่าของกันและกัน แต่ว่าคุณมีแผนการอะไรบางอย่างนะที่ยังอยากที่จะให้เขาคนนี้กลับมาในชีวิตคุณอยู่ ต่อให้คุณจะไม่ take action หรือแบบอะไรก็แล้วแต่ต่อให้คุณจะไม่มีความมั่นใจ แต่คุณจะคิดถึงเขาแต่แบบความรู้สึกข้างในจิตใจของคุณมัน ยังไงเขาก็คือคนที่ดีที่สุดสำหรับคุณแล้วคุณอยากจะเริ่มต้นกับเขาใหม่ คุณยังรักเขาคุณยังรอเขาอยู่ ถ้าสถานการณ์เดือนมีนานะไอ้สาวว่า คุณก็จะหม่นๆน่ะคุณก็จะซึมๆเศร้าๆแต่ก็แบบเป็นคนที่แอบคิดแอบรู้สึกที่จะแบบว่าทำยังไงดีเพื่อให้คนคนนี้กลับมาหาคุณเหมือนดูเฝ้ารอค่ะเฝ้ารอการเริ่มต้นเฝ้ารอว่าแบบว่ามันจะมีเซนส์อะไรบอกกูไหมว่าแบบว่าช่วงไหนที่กูควรจะทำหรือว่า ไปเริ่มต้นกับเขาดีคือไอ้แต่ว่ามันจะเป็นในช่วงของหมุดอารมณ์มากๆเลยเดือนมีนาคมที่แบบคุณจะเศร้าๆคุณจะซึมๆคุณจะอารมณ์แบบแปรปรวนคุณจะแบบเดี๋ยวคิดถึงเดี๋ยวก็แบบไม่แน่ใจเขายังรักกูไหมแล้วก็แบบกูจะได้เริ่มต้นหรือเปล่าแต่กูยังรักเขากูยังรอเขาเขาคนที่มีค่าสำหรับกูอะไรอย่างเงี้ยแต่แบบกูก็หาทางอยู่ว่ากูจะเอายังไงดีเพื่อให้ได้เขากลับคืนมา ราศีตุลคุณจะเป็นอย่างนี้ค่ะ ต่อ คนที่ชาวราศีตุลนึกถึง ในช่วงเดือนมีนาคม65สถานการณ์ความรักของเขาเป็นอย่างไรมา Four of Pentacles นะคะ4เหรียญ Eight of Swords 8ดาบ Nine of Cups ค่ะอัศวินถือถ้วย Nine of Swords อัศวินถือดาบ The Devil ราศีตุลถุยพูดดีๆราศีตุลเนี่ยแต่ว่าตัวคุณอะนะต่อให้มันจะไม่มีความมั่นใจหรือว่า จะมีความรู้สึกว่ามันคิดถึงมันห่วงมันอะไรก็แล้วแต่แต่เนื่องด้วยอารมณ์คุณอะแต่ว่าคุณ มีความคิดที่จะเข้าหาอีกฝั่งหนึ่งจริงๆแหละ ซึ่งอีกฝั่งหนึ่งก็รับรู้อะค่ะถึงการเข้าหาหรือมีการ take action อะไรจากคุณแต่ว่า คือบางทีตัวเขาเองก็อาจจะ ไม่ได้มีการตัดสินใจหรือว่า ก็ยังไม่ได้มีการตอบรับอะไรสักขนาดนั้นเพราะว่ามันมีเรื่องบางอย่างที่แบบว่าอาจจะยังต้องเคลียร์อยู่แต่ว่าไอ้สากลัวเหลือเกินว่าเวลาจะพูดคุยอะไรกันมันเหมือนแบบ มันอยากง้อนะแต่บางทีแสดงออกแบบก้าวร้าวแบบเกรี้ยวกราดปะคือบางทีต้องระวังนะคะคือในการเข้าหาที่แบบว่าโอ๊ยฉันอยากง้อเธออะแต่บางทีพูดไม่ถูกปะพูดไม่เป็นหรือแบบ อยู่ดีกระชากหัวดีกูนะอะไรเงี้ยหรอหรือยังไงคือแบบ ซื้อนู่นซื้อนี่ให้แล้วก็แบบดีละดีกันเนาะหรืออะไรเงี้ยหรือเปล่าหรือแบบอยู่ดีก็ชวนคุยแล้วก็ไปนู่นไปนี่แล้วทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นไหมอะไรเงี้ย วิธีการง้อสำคัญนะคะถ้า <laughs> มันดูแบบว่า ใจฉันอยากคุยเหมือนอารมณ์ประมาณว่าการสื่อสารไอ้แต่ว่าสำคัญว่ะ มันมีอะไรบางอย่างที่ มีปัญหาอะไรที่ยังไม่ได้มีการเคลียร์หรือจัดการหรือแก้ไขอะไรทั้งสิ้นแล้วคุณกับเขาเนี่ยมันห่างกันไปหรือมันจบกันไปด้วยการที่มีอะไรติดค้างกันอยู่ เพราะฉะนั้นถ้าจะมีการ take action กรุณา action ด้วยความอ่อนโยนนุ่มนิ่มตะมุตะมิโอเคไหมถ้าคุณจะมาแบบ มาเกรี้ยวกราดแบบมาบังคับขืนใจให้เขาต้องมาดีกับคุณหรืออะไรเงี้ย คุณจะไม่มีทาง <laughs> ได้เขาไปอ่ะ บางทีไอ้สาวว่านะเขาเองจะอยู่นิ่งๆหรือแบบว่าค่อนข้างที่จะห่วงเนื้อห่วงตัวหรือแบบว่ารู้สึกว่าห่วงความรักหรือห่วงตัวเองมากเลยว่าแบบว่าไม่นะกูจะต้องไม่รู้สึกอะไรแบบนั้นอีกนะกูจะต้องไม่ถูกทำร้ายอีกแล้วก็มีความกังวลอยู่ แต่มีคนง้อไหมหรือว่ามีคนเข้าหาไหมก็รู้ว่าเข้าหาแต่บางทีก็กลัวแบบว่าแม่งจะกลับมาเป็นคนเดิมหรือบางทีนะการเข้าหามันง้อกันแรกๆอะค่ะแต่ด้วยพื้นฐานนิสัยแม่งมันมีความแบบ มันมีความเกรี้ยวกราดมันมีความหุนหันที่มัน ไม่นุ่มนวลตลอดไปอ่ะมึงเข้าใจปะเนี่ยเดวิลไอ้สาวว่า บางทีคนคนนี้นะ ต่อให้เขาจะมีความรักหรือมีความรู้สึกที่ยังเหมือนจะยึดติดหรือว่ายังดูไม่ได้ออกมาสักขนาดนั้น แต่ในเรื่องของการที่จะกลับมาคุยกันอ่ะมันไอ้สาวว่ามันต้องมีการเปลี่ยนแปลงนะมันถึงจะมีการแบบ ความสัมพันธ์จะดีขึ้นอ่ะถ้ายังเป็นเหมือนเดิมหรือยังทำพฤติกรรมเหมือนเดิม บางทีความสัมพันธ์มันจะไปในทิศทางที่ ค่อนข้างเหนื่อยหรือมีความทุกข์มากกว่าสุขนะคะต่อให้มันจะดูรักกันหรือแบบว่าไปจากกันไม่ได้ขนาดนั้นก็เถอะ แม่งดูงงๆอ่ะดูแบบ ดูยืดยืดดูจะเอาไม่เอาดูแบบกูก็ไม่รู้เหมือนกันว่าต้องยังไงแต่มึงง้อกูแบบนี้จริงๆใช่ไหมแต่ถามว่ากูตัดจากมึงได้ไหมกูก็คงตัดจากมึงไม่ได้มันก็มีความห่วงมันก็มีความเป็นห่วงมึงอยู่แต่แบบพอมาคุยกัน มันดูรั้งๆแต่มันรั้งแบบร้อนๆมันแม่งไม่ได้มีความสุขแต่ก็แบบกูก็ตัดมึงไม่ได้เลยไง ดูเป็นอารมณ์ที่ จำเลยรักพอสมควรนะคะ พ่ออยากบอกแนะนำอะไรชาวราศีตุลในช่วงเดือนมีนาคม65นะคะมา The Star ค่ะ Seven of Cups ค่ะ7ถ้วย The World <laughs> Love Hate Relationship นะคะ อุ๊ยอันนี้ Love นะคะ Freedom Go with the flow Truth Contentment เอางี้นะราศีตุล คือ บางทีนะคนเรารักกันหรือว่ามีความรู้สึกอะไรกันมีการพูดคุยอะไรกันเนี่ย บางทีมันก็ตลกเนาะคือแบบ บางทีเราก็รังเกียจอะไรบางอย่างเกี่ยวกับอีกฝั่งนึงที่แบบว่าเอ้ยพฤติกรรมมึงมันดูไม่น่าให้อภัยหรือแบบว่ารู้สึกว่าเนี่ยพอกูคุยกับมึงเนี่ยกูรักมึงกูก็รักมึงแต่มึงอ่ะชอบทำตัวให้กูโมโหอ่ะ พูดแค่นี้ทำไมก็ไม่รู้เรื่องอ่ะก็บอกกี่ครั้งแล้วว่าอย่าทำแบบนี้ปะก็แบบว่ากูพูดเลยว่ากูไม่ชอบแต่แบบเฮ้ยทำไมถึงทำแบบเนี้ยซึ่งแม่งก็แบบแล้วพอออกมาได้ออกมาจริงหรือเปล่า ต่อให้มีการออกมาไม่ได้พูดคุยอะไรกันเป็นอิสระต่อกันก็แล้วแต่ ออกมาแค่ตัว ออกมาแค่กายหยาบคือถ้าแบบอ่ะความรู้สึกที่มีอ่ะยังรักอยู่ไหมยังรักก็ถึงบอกมันคือความ ทั้งรักทั้งเกลียด ความสัมพันธ์คุณมันแซ่บไฟลุกขนาดเนี้ยค่ะมันทั้งรักทั้งเกลียดมันทั้งรำคาญมันทั้งแบบอะไรของมึงคือแบบว่า กูเกลียดมึงชิบหายเลยทำตัวแบบนี้แต่แบบรักไหมรักเป็นห่วงเขา เอาอะไร ก็สำหรับราศีตุลนะคะคือ ไอ้สาวว่าถ้ามันมีการนิ่งๆหรือว่าปลดปล่อยกันไปเป็นอิสระอะไรก็แล้วแต่คือถ้ามันจะยังไม่ได้มีการกลับมาหรือว่ามันยัง ดูรอๆหรืออะไรก็แล้วแต่นะ go with the flow นะคะปล่อยให้มันเป็นไปตามธรรมชาติหรือเป็นไปตามอย่างที่มันควรจะเป็นถ้ามันยังไม่ได้มีการได้รับการให้อภัยจากอีกฝั่งหนึ่งหรืออะไรก็แล้วแต่หรืออีกฝั่งหนึ่งยังดูคิดมากดูสับสนอะไรก็แล้วแต่ปล่อยให้เขาคิดอย่างนั้นนะคะไม่ต้องไปล็อกคอเขาแล้วก็แบบว่า <laughs> ให้ไปเถอะคือแบบเฮ้ยบางทีเราต้องดูนะคะว่าที่ผ่านมาเราทำอะไรไว้บ้างหรือแบบ ทำไมเขาถึงทำกับเราแบบนี้ทำไมเขาถึงแบบไม่ให้อภัยเราเร็วหรือว่า เขางอนนานหรือแบบว่าเขาโกรธเราเรื่องอะไรอันนี้เราก็ต้องคิดนิดนึงนะ หรือไม่นะในช่วงสถานการณ์ที่แบบมีการปลดปล่อยอะไรกันมาเป็นอิสรภาพหรือก็แล้วแต่นะ มันก็มีเกณฑ์ที่ว่า ด้วยความ ไม่ฝั่งคุณก็ฝั่งเขาอาจจะมีแบบ คนให้เข้ามาพิจารณาเพราะฉะนั้นมันก็เลยเป็นอะไรที่สามารถที่จะเปรียบเทียบได้แล้วก็ ดูแล้วเนี่ย มันก็จะเป็นอารมณ์ที่ว่าเขาก็มีส่วนที่จะต้องแบบตัดสินใจด้วยตัวเขาเอง ต่อให้รักก็เถอะแต่ถ้ามันมีคนดีๆเข้ามาใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ย คุณก็ต้องยอมรับความจริงนะหรือแบบนะไอ้สักก็ไม่อยากจะอ่านแบบนั้นคือมันก็เหมือนกับว่า ถ้า มันจะต้องมีการสับสนเนี่ยแหละค่ะในเรื่องของแบบว่าจะยังไงดีกับความสัมพันธ์ต่อไปเพราะว่ามันไม่อยากให้มันแบบว่าเดี๋ยวมาเดี๋ยวไปเดี๋ยวหายเดี๋ยวกลับมาคบกันอีกที่จริงอ่ะความสัมพันธ์ของเขาสามารถที่จะกลับมาเริ่มต้นอะไรกันใหม่ได้ไหมมันมีโอกาสนะคะ แต่ต้องทำให้พึงพอใจอ่ะต้องทำให้อีกฝั่งหนึ่งพึงพอใจพึงพอใจในเรื่องอะไร คงไม่ใช่เต้นระบำหน้าหมู่บ้านหรอกค่ะแต่มันเหมือนกับแบบว่า ช่วยทำอะไรให้มันแบบเป็นไปตามที่ขอได้ไหมหรือแบบว่าถ้าในเรื่องของความสัมพันธ์ ถ้าบอกให้ชัดเจนนะกรุณาชัดเจนถ้าแบบ เลิกพูดจาไม่ดีก็หยุดพูดจาไม่ดีได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยนะในข้อจำกัดของแต่ละความสัมพันธ์ คือความจริงก็คือความจริงอะคือถ้ายังอยากมีความรักหรือยังอยากไปต่อในความสัมพันธ์อยากเริ่มต้นอะ เอาความจริงมาพูดกันสิเอาความจริงมาอธิบายหรือแบบว่าอยากจะได้เริ่มต้นความรักใหม่อะไม่ต้องคิดเยอะไม่ต้องสับสนนะคะเอาความจริงมาคุยกันว่าอะไรเหรอที่เธอจะพึงพอใจที่เราจะทำให้เธอพึงพอใจแล้วเธอจะยังมีเราอยู่เธอจะให้อภัยเรา แบบนั้นดีกว่าไหมหรือบางทีนะถ้าสมมติอีกฝั่งนึงยังไม่ได้มีการแบบ ให้อภัยหรือว่า มันยังดูยากๆอยู่ทำยังไงก็ได้เขาเห็นนะว่า เรา ว่าตัวคุณอะ เปลี่ยนแปลงไปในทิศทางไหนเพื่อให้เขาพึงพอใจได้แล้วบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะ เพราะว่าการเริ่มต้นของคุณอะถ้ามันจะเริ่มต้นกันจริงๆอะมันต้องเริ่มต้นในทิศทางที่ดีนะคะถ้าจะเริ่มต้นแล้วเหมือนเดิมไหมสาวมันก็เหมือนเดิม แต่มีโอกาสเริ่มต้นไหมไม่มีโอกาสค่ะมันก็ขึ้นอยู่กับการปฏิบัติตัวก็ไม่รู้สินะ ราศีอะไรดาวอะไรลัคนาอะไรธาตุอะไรที่มีเกณฑ์มีอิทธิพลกับชาวราศีตุลในช่วงเดือนมีนาคม 2565 มา พลูโตราศีพิจิก ริบ้าราศีตุลจูปิเตอร์ราศีธนูราศีพิจิกราศีตุลแล้วก็ราศีธนูโอเคค่ะ ก็ขอบคุณสำหรับการรับชมแล้วก็ติดตามนะคะยังไงก็ฝากติดตามช่องนี้ไปเรื่อยๆนะจ๊ะเจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย